แฮกเย่เป็นการกลับมาเปิด Product แบบยิ่งใหญ่ในรอบหลายปี เนื่องจากว่านะก็ต้องเข้าใจ มีช่วงหนึ่งที่เรากลายเป็นเด็กที่ไม่มีอะไรทำเลย แล้วก็อยู่แต่บ้านเล่นเกมกับไปเรียน เงินก็เลยไม่มี ก็เลยขาดสู้ช่วงผม แต่ตอนนี้ก็กลับมาตีตังเพราะว่าเราได้งานประจำเออใช่ก็ มาอยู่กันในกล่องนี้ผมซีรีส์ Battle of Legend เนี่ย เป็นซีรีส์หนึ่งที่ผมสาบานกับตัวเอง อย่างยิ่งยวดเลยว่า จะพยายามเปิดให้ได้ เอาจริงไหมคือต้องซื้อ seal อืมใช่ ต่อให้เราซื้อซิงเกิลไปแล้วก็ต้องซื้อ seal Product ให้ได้ เพราะว่ามันเป็นเซตหนึ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่า จุดเด่นของซีรีส์นี้อ่ะมันก็เหมือนกับแพ็คพิเศษอื่นๆนั่นแหละครับ ก็คือ มันมีแต่การ์ดฟลอยล้วน ต่ำสุดคือ ultra rare ไม่สิ ต่ำสุดคือซูเปอร์ แล้วก็สูงสุดก็คือ Starlight แล้วแต่ว่ากล่องไหนจะกำหนดให้มีอะไรบ้าง โอ้ บอกเลย กล่องนี้อ่ะมันมันมีจุดหนึ่งที่ดึงให้เราซื้อเนี่ย ไม่ใช่แค่ Battle of Legend นะ เอาจริงว่าการเปิดเป็นพิธีเนี่ยไอผมชอบเปิดแค่สิบซองไว้แต่ไอ้นี่ต้องเปิดเยอะๆหน่อยก็เพราะมันมี Primite เออใช่ Primite Engine อยู่ข้างใน เราอยากได้มากแล้วก็พวก Dragon Maid สั่งไปแล้วล่ะ แต่ก็จะเอาเพิ่มเติมโลภมากไง วันนี้ก็มาพร้อมกับ เก้ากล่องครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า ก็นะ มี Field Center หก แบบสุ่มเปลี่ยนไปมาผมซึ่ง ไอเราเนี่ยก็ อยากได้ให้มันครบๆ โดยเฉพาะตัวของอัลบากับตัวของ Lady Dragon Maid โคตรอยากได้เอาจริง อ่ะ ไม่พูดมากทำเพลง ไปเปิดกันเลยดีกว่า
A few moments later.
อ่ะ กล่องเปิดมาข้างในก็อารมณ์จะประมาณนี้ อุ้ย ได้งี้เลยเหรอ Dragon Maid จิบิน่ารักน่ารักเอาจริงไหมสีชมพูเออใช่ <laughs> จะเล่น Dragon Maid พอดีผม แล้วก็มีทั้งหมดสี่ซอง อ่ะ เรายังไม่รีบเปิดซองนะ เงียบ อู้ ซ้ำว่ะไอ้ฮานี่ แย่หน่อยนะ อืม เงียบ อู้ อันนี้เป็นพังเอาจริงใช่ พังสีเขียว สวยอยู่ สวยอยู่ เออ อ่ะ เปิดมา อู้ ไม่ใช่แบบจีบีแต่มาเป็นแบบเต็มๆ เป็นพังครับผม จัดให้เย็ดเค เออ แงะ อู้ว้า ได้มาแล้วผม เออ ด็อกมาติก้าเอาบาครับ จัดให้เฮียโอ้โห เงียบ อู้ yes hell yeah my beautiful girl ครับ เราขอพรข้อที่หนึ่งได้สำเร็จแล้ว ดูซิว่าข้อสองเราจะได้ไหม อ่า ซ้ำอีกแล้วผมซ้ำซากมาก เอาจริง คือแบบไอ้เหี้ยแม่งสามอะเนี่ย เอาไว้ใส่ไว้ใน deck แล้วก็สับแม่ง แต่ว่าเราไม่มีอะไรอยากจะเอาละ Field Center เพราะว่าเราก็ได้ตัวที่เราต้องการแล้วไง อ่ะ ได้พังอีกครั้งหนึ่ง เราเหลืออะไรบ้างนะ เอาบาร์กับไอ้นี่ได้แล้ว เหลือแค่ออกัส เอาจริงไหมออกัสได้หรือยังวะ ออคัสยังไม่ออกเอาจริง The last box ครับผมกล่องสุดท้ายย่อมดีเสมอ ไม่งั้นก็จะเกลือไปเลยครับเอาจริงเลย เออไม่ไม่ไปเกลือใน Wuthering Waves เว้ยจะมาเกลือในชีวิตจริงนี่แหละ เอ้าซะงั้น อ่าละเข้ามาถึงช่วงที่ใครต่างก็รอคอยผมคือการเปิดแพ็คว่าเราจะได้เกลือแค่ไหน ไอเราจะแบ่งอย่างนี้เออก็คือสีเหลืองกับสีฟ้ามันคือสองสี Battle of Legend ซองหลังๆมามันจะบางบางกล่องบางซองมันก็จะมีความพิเศษก็คือแต่ละกล่องมันจะต่างกันจะไม่ผิด Monster Revenge มันจะเป็น Crystal Beast ทั้งหมดเลยเป็นร่าง Advance ทีนี้มาเป็นสองซองก็คือ Blue Eye กับ Monster Black Paladin แล้วก็ตัวของ Go แล้วก็ Galaxy Eye กับ Neon แล้วก็จัง พูดง่ายเลยก็คือมีสองสี Blue Eye กับ Photon เรามาดูครับผมว่าสีไหนจะให้เราได้ดีกว่ากันครับ มาเริ่มเปิดกันเลยเริ่มต้นจากซองเหลืองก่อน Blue Eye ครับผมอ่า มาเลยครับซองแรกของเราดูซิได้อะไรบ้างจะดีหรือจะเกลือเปิดมาครับ Gem Knight Amethyst ครับผมเป็น Monster Fusion กล้องกูไม่โฟกัสไอ้ฮะ อ่ะ โอเคอ่ะเรียบร้อยผม Gem Knight Amethyst เอ่อ The Feeble Behemoth แต่ตัวมึงเล็กไปหน่อย Summon Sorceress โอเคแบบอาราด้านะหน้ากำลังจะปลดมา แล้วก็ Nightmare Unicorn โอ้โหล้นๆเลย แต่ว่าอันนี้จะมีสัญลักษณ์ของออกัสซึ่งเราจะเก็บไปครับผม จัดให้เอาจริง ต่อไปก็ซองสีฟ้านะเออใช่ดูซิว่าซองสีฟ้าเสนออะไรเราบ้าง แข่งกันเลยจังหวะนี้เปิดมาครับผม Gem Knight Master Diamond Gem Knight นี่คือของเกลือเออ วู้ เอ้ย เนฟิลิมอ่ะ เดี๋ยวง่ายๆงี้เลย อวาร่าแม็กแล้วก็เฮโรไลท์แล้วก็แฟรี่เทลเฮ้ยตัวนี้ราคาดีเออ secret rare ใบแรกครับผม ไม่ใช่สิไม่ใช่ใบแรกเอาจริงไอ้หามึงหลอน สีเหลืองเสนอไอ้นะ Summon Sorceress กับตัวของ Gem Knight ให้เราครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวดีเออ เย็ดเคจัดให้ อ่ะแยกๆกันครับผมเพื่อให้เพื่อเป็นการโหวตว่าคะแนนไงว่าระหว่างสีไหนให้ดีกว่ากันอ่ะคราวนี้สีเหลืองครับ สีเหลืองนี่แพ้ไปหนึ่งสกอร์นะเพราะว่า Summon Sorceress นี่โดนปรับเทคนี่แทบจะโง่เลยเล่นไม่ได้ อนาโมมาเพีย support ยูโทเปียครับผม วู้ Spider Shark โอเคโอเคไม่ไม่ได้ไม่ได้ secret ดีทีก็ไม่เป็นไรอยากได้พี่แกเอาจริง Artifact Lancia แต่ว่าอืม พูดถึงราคาก็ไม่เท่าไหร่เอาจริง อ่ะฟีเบิลการัมกับตัวของพังครับผมโอเคมีการ์ดพังประกอบอยู่โอเคอ่ะ เย็ดเคเอาจริง แจ๋วคราวนี้สีฟ้าดูซิมันเสนอเราให้บบ้างสีฟ้า สีฟ้าเอออ่ะ เปิดมาครับ Necros Divine Mirror โอ้จัดให้เรียกความเร็วสูงทำพิธีกรรมได้ปะนี่ โอ้โหทำพิธีกรรมได้ มึงจะบ้าวะ เออ โคตรโกงอ่ะ จูแลกโอเคโนครับ การ์ดเสริมจูแลกเป็น secret rare รู้เลยว่าซองนี้เกลือ แล้วก็เมดเวลคัมกับ King of the Fear Imp แล้วก็ฟีโบ ก็นะไอเราไม่ได้ประทับใจมากมาย เออ พูดง่ายคือสีเหลืองนี่เสนอ เออไม่ใช่สี สีฟ้าก็ถือว่าเสนอดีใช้ได้อยู่ เออ อ่ะ ต่อไปสีเหลือง <laughs> เอามาแข่งกันเองนี่แหละว่าว่าฝั่งไหนจะให้ดีกว่ากัน เปิดมาครับ เดอะเบฮิมัตครับผมสีเหลืองอีกแล้ว ว้า เท่าไหร่วะใบนี้ เฮ้ย ไอ้หันลาก เออ เฮ้ย แต่แย่มันไม่ใช่ Starlight เอาจริงไหมโอ้จบแล้ว แต่ไม่เป็นไร สวยอยู่ เออ ถือว่าน่าพึงพอใจครับผม อ่ะ แม็กซิมัส <laughs> ได้เลยพี่ แต่ว่ามันไม่มีสัญลักษณ์ fraction ต่างกับออกัสดอกอนเมดแล้วก็พังที่จะมีสัญลักษณ์ fraction นะ นี่ไง สัญลักษณ์ fraction หรือว่าสัญลักษณ์ฝ่าย เออ โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะ สีเหลืองนี่นำไปแบบ นำได้มาหนึ่งสกอร์เท่าๆกับสีฟ้า เพราะว่า ถามว่าทำไมน่ะเหรอ สีฟ้าแม่งเสนอไอ้นี้ให้เราเลยครับ โคตรจะแพงแบบโง่ๆ เอาจริงไหมคือแบบ ไม่รู้กันนะว่าในราคาตลาดตกเลยเท่าที่เห็นช่วงหนึ่งใบหนึ่งเหยียบสิบเลยอ่ะ เออ อ่ะ ต่อไปละ โอ้โห สีฟ้าเอาดีๆหน่อยนะ เออ ไคโตะต้องห้ามแพ้ไคบานะเว้ย เออ แม้ว่าความจริงว่ากาแล็กซี่แม่งสู้บลูอายไม่ได้เลยก็ตาม แต่แต่กูก็จะวัด อืม อ่ะ เปิดมาผม ดี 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 Extra Silvery โอ้ ของเสริม ดี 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 เหรอ เปิดมาครับ Burner โอเค โอเค ให้คะแนนแล้วกันนะ เพราะว่าเราเราอวย เราเราเราเล่น Burner Common ได้มันมาถือว่าดี เออ ใช่ ต่อไปก็ออกัสออโตมาตาจูแลกสเตโกกับอะไรก็ไม่รู้ โอเค อ่ะ โอ้โห ตาก็มาติดๆครับผม สกอร์อย่างนี้ เออ อ่ะ ทีนี้สีเหลือง ไอ้ <laughs> สีเหลืองแม่งได้บลูอายลองดูซิว่าสีฟ้าได้โฟตอนเปล่า เออ ใช่ อ่ะ เปิดมาครับ จูแลก เวโลฟิโต เปิดไปละ Reactan <laughs> เรามีอันที่สวยกว่า แต่ว่ามัน reprint Dragon Ruler มาทั้งแท่งอ่ะเราได้การ์ด Dragon Ruler ซ้ำเยอะมาก เตรียมตัวเจอเลย เอาจริง เอ่อ ลองเกรซูออคัสออเคสเตอร์ ตัวนี้ตัวใหม่หรือตัวเก่า ไม่รู้ <laughs> ไอสัตว์ มึงมาซองเดียวนี้เลยเหรอ ไอเหี้ย อ้าว เดี๋ยว นี่ก็ได้ดิพี่ เอาจริง เฮ้ย มันใช่เหรอ ratio นี้ ตั้งใจเป้า เฮ้ย อ่ะโอเค นิดโดเออ นี่แหละคือ Battle Legend ของผมมันเสนอการ์ดที่น่าสนใจ แล้วก็มีแต่ฟอยล์สวยๆ เอาจริง ตั้งแต่ซูเปอร์ยัน secret มึงดูสภาพอ่ะ Heraldry Reborn โอ้โห Heraldic Beast ก็ถือว่าเก่งอยู่แต่ก็เป็นแค่ Rush Tier ขั้นต่ำเอาจริง แต่ถามว่าดีกว่าเมื่อก่อนไหมดีมากเอาจริงเออแถมเอฟเฟกต์มันเป็นเอกลักษณ์เออ Gem Knight Lady Brilliant Diamond แต่เธอเออเก็บไว้ในการ์ดสาวๆก็ได้แหละเออ อ่ะจัดให้ออคัสออโตมาตาแล้วก็แม็กซิมัสอีกแล้ว กูจะรวยแม็กซิมัสกับ Gem Knight นี่แหละเออ จัดให้ยิตโตเออ อ่ะสีฟ้าเรียบร้อยแล้วสีเหลือง โอ้ตอนแรกแม่งอวยสีฟ้า ตอนนี้กูอวยสีเหลืองแล้ว เพราะว่าแม่ง ratio มันได้แปลกมากก็คือ Reactan กับ Blue Eye อ่ะเปิดมา Ice Door ครับ ดูสิ วู้ Masterpiece Drago Slayer King ว่ะเพิ่งปลดมาเลย โกงมาก โดนแบนนานมาก แต่ว่ามันสมควรโดนปลดก่อนหน้านี้ เอาจริงเลยแต่ว่า มาปลดใช่ไปแต่ก็เออเหมือนเดิมแหละ เหมือนกับ Dragon Ruler อ่ะต่อไปได้อะไรบ้าง โอ้ออคัสแล้วก็จูแล็กสเตโก อีกแล้ว เอาจริง แพ็กสีเหลืองก็ provide มังกรให้เราเยอะอยู่ เออต่อไปสีฟ้า อ่า ได้ไอ้นะวันโคครับผม นิทานเด็กอืม ว้า เฮีย สีฟ้าแม่งได้สองแต้มเลยครับคุณผู้ชมไพรไม้โหลดรีโหลดง่าโอ้เย่ โอ้ my god โอ้โห การ์ดเวทเด็ดเลยนี่ เออเฮียเออ ฮิโดดราก้อนเมดฮอสพิลิตี้ใช่ใช่ ได้ใช้แน่นอนใบนี้สามก๊อปปี้เออแต่ว่าสั่งไปแล้วเอาจริง แต่โรลี่โลนี่น่าเอา โอเค อ่าเย็ดเคโอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดมาก แจ๋วอ่ะสีเหลือง ตานี้ เริ่มจำไม่ได้แล้วเอาจริงไหมเออถ้าหากว่าใครดูคลิปแล้วจำได้ก็ก็ก็โหวตให้หน่อยนะว่าแพ็คไหนให้ดีกว่ากัน เพราะว่าเราแบ่งสองสี แต่จะพยายามแยกให้ถูกนะเจมเทอร์โดครับผม ดี ดี เซอร์เวอรี่ สเกลเซอร์เวอรี่ เออทำไมมันบางบางซองมันถึงมี secret ใบที่สองแล้ววะเออทั้งที่มันควรจะไปขึ้นใบสามอ่ะ Junk Warrior โอเค จัดให้ไม่มีอะไรมากมาย เออ อ่า Heraldic Beast อาเป็นคอเวผมเป็นเผ่ามังกร ตัวนี้ตัวผมชอบนะ เออ แม้ว่ามันจะทำช่วยอะไรไม่ได้มากมายก็ตามทีเถอะ แพ็กสีเหลืองใช่ไหมนี่ โอเค งั้นจัดไป ก็ไปอยู่ทางนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โห โอเค สิบเอ็ดนะ ต่อไปก็แพ็กสีฟ้า เฮดโดโหสีฟ้านี่ชนะมาแต่ไกลอ่ะได้โหลดี้โหลดเอาจริงเลย คือมันมีค่าที่สุดในหมู่นี้แล้วอ่ะเออสามสิบเหรียญเหมือนเดิม สตรีมโอเคจ้ะอืมตัวนี้มีแล้ว อ่ะพังเอมิ ว้า ฮันนี่เอาจริงเลย สังเกตได้ชัดเลยว่าสีฟ้าเนี่ยต่อให้มันจะให้ secret rare ควายๆแต่ว่าใบอื่นที่มันให้ก็มักจะประทับใจครับผมนี่ตัวนี้นี่ชอบเลยอยากได้เอาจริงเลย เออเป็นซุดห้า overlay เออ อ่ะสีเหลืองอ่ะ เป็นไงบ้าง ว้า Revelation of Hope ช่วยมังกรอวกาศ Exceed ได้ใบนี้เออ เปิดไป Gem Knight Ruby เปิดไปล่ะ True Drago Apocalypse ครับผมก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเช่นเคย ที่เหลือก็งั้นๆเออใช่จัดให้ โอ้โหสีเหลืองนี่คะแนนตกไปเยอะนะเพราะว่าได้การ์ดกับดักเนี่ยเออใช่การ์ดกับดักนี่คือ the worst เลยเอาจริงที่เราไม่อยากจะได้ อ่ะเปิดดูดิ ว่าสีฟ้าต่อมาให้อะไรบ้าง ขออาร์เธอร์เบลลี่ละอืมขอจริงๆ อานโมนาเพียกูไม่เล่นโฮปจ้ะ Avalanche Swordman of Necros เหรอ หมอนี่โตแล้วก็มาเป็นนักดาบเหรอวะเออจำเรื่องไม่ได้อู้ House Dragon Maid โอเค waifu โอเคโอเคโอเค อ่ะถือว่ายังยังเด่นอยู่เหมือนเคยเอาจริงสีฟ้านี่เด่นคือ secret ไม่หล่อก็ ก็ใบอื่นก็ถือว่าสวยหล่อเออแต่ Gem Knight นี่เยอะมากเราคงจะเกลือที่ Gem Knight นี่แหละเออ อ่ะอีกแล้ว Ruby Haedrig Beast Unicorn True Drago Apocalypse มึงอย่าเล่นงี้ดิโอ้ Polo Dragon Maid กับไอ้นะ Herody Crash โอเค ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาจริงไหมเออได้อยู่ได้อยู่เออได้อยู่ อ่ะสีฟ้าล่ะ เปิดดูได้อะไรบ้างสตาร์สีฟ้าไม่ออกหรอวะขอหน่อยเถอะ Twin Pals of Ice โอ้โหโซรา The Magiskit ไอ้เหี้ยชื่อ deck มึงไม่น่าช่วยเลยเอาจริงคือแบบไอเราไม่อยากได้เลยเอาจริงไหมเออมากิสกิแต่ว่าก็ช่างมันเถอะอ่ะลอนดี้ดราก้อนเมดก็ถือว่าสวยอยู่ อ่ะจัดให้ สีเหลือง Master Diamond Gemtero Galaxy Journey โอ้ my god อ๋อ อืม support เอ็กซ์ อีกแล้วเล่นอ้อมๆกับ Galaxy Eye นี่แหละอ่ะ ถือว่าจัดไป เยี่ยมยอดซองสีไหนวะจำไม่ได้ละ เดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอางงงงงงง แจ๋วมึงงงเนี่ยแต่จะไม่ผิดจะเป็นสีเหลืองมั้งเออโรชิโอเกลืออย่างนี้ <laughs> นับมึงไว้ก่อนเลย อ่ะสีฟ้าต่อ จังงับ จาแกนโต้ว่ะสีฟ้าให้โอ้โหฮอลโลคอจบเลย หมดอารมณ์อุ้ย อุ้ยอุ้ยได้อยู่ <laughs> เย็ดเคเออ โอ้สีฟ้าชนะตลอดเลยไอ้เหี้ยดีเออบอกเลย เออแจ๋วแจ๋วแหววเลยจังหวะนี้เออ อ่ะโหลลี่โหลดได้แค่ใบเดียวเล่นไม่ได้เว้ย อ่าเฮดรีรีบอนเนครอสดีวายมิลเลอร์ ว้า ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่หนึ่งใบก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้เอาจริงแต่ก็เป็นเบลบีมเออเออใช่สุดยอดพูดง่ายคือโรลี่โหลดกับเบลบีมาต่อไปก็อาร์เธอร์เบลลี่เออ ขอละขอจริงๆให้ให้กันบ้างเถอะอืม เหมามาทั้งชั้นแล้วเนี่ยเอาจริงเนี่ยฮะ Revelation แลนเซียอีกแล้วโอ้โหสีฟ้า เออ โอเค โอเคโอเคโอเคไม่ผิดหวังอีกแล้วไม่ผิดหวังอีกแล้วเอาจริงสีฟ้า never disappointed me ครับผม โอ้โหเยี่ยม มีราคาอยู่เก็บไว้อืม อ่ะสีเหลือง อยู่ที่ว่าจะเหลืองได้ใจขนาดไหน โอ้โหเปิดมากูก็หมดอารมณ์เลย <laughs> ไอซ์ดอ เฮ้ยเจมไนท์แฟนทอมควาดนี่ มอสเซอร์ลิงเหรออู้แจ๋วดิ อ้าว โอ้จบแล้ว <laughs> แลนเซีย ไอ้ฮ่าโอ้จบแล้วจบแล้ว ได้แลนเซียไปเล่นแล้วครับคุณผู้ชม เกลือจังเลย นี่ โอ้โหขอละเอาจีเว้ยอาร์เธอร์เบลลี่สักสองตัวก็ได้กับโรลี่โลอีกสักหนึ่งใบอะ อ่ะสครับการาด โอเคซองสีฟ้าให้มาอย่างนี้อ่าทวิน True Draco Heritage กูไม่เล่น True Draco ออคัส ฮับเฮอร์เรอร์โอ้โห my god จบเลย เฮ้ยสีฟ้าทำให้เราหดได้แต่ว่า เอ้าซะงั้น นี่ฮะเอ้ยจบแล้ว อ่ะอีกแล้วเปิดมันไงละสครับการาด มาสเตอร์เดมอน โอ้ โอ้โอ้ช่างมึงเถอะไม่เป็นไร <laughs> อ่ะแต่ได้โฮปมาก็ก็เออช่างมันเถอะอืม เออสีฟ้าอีกรอบหนึ่ง ขอละ อาร์เธอร์เบลลี่สักตัวหนึ่งก็ได้เออหรือว่าโรลี่โรอีกสักใบหนึ่งขอร้องจริงๆอ่ะเจมไนท์ลาพิษลาซูรี่ เนคอส โอ้จบแล้วไอ้ไดมอนด์ไดเหมออะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ my god โอ้โหสีฟ้านี่เริ่ม เริ่มจะ drop ละแต่ว่ายังไงก็นำสีเหลืองอยู่หลายหนนะเพราะว่ามันให้โหลลี่โหลดอะเป็นการ์ดที่มีมูลค่าที่สุดที่เราเปิดได้ละมั้งใบอื่นนี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็สิบโหลลี่โหลดนี่ทะลุสามสิบเออ อ่ะซิโคเนีย เซเวอรี่ ฟีโบโล ไอ้เหี้ย alternate art เอาไว้เล่นกับ Fiendsmith กูไม่เล่นเอาจริงไหม เอ้ยช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรจะหวังอะไรมากวะสีเหลืองก็ให้กากอยู่แล้วดิเออ เออ my god อ่ะ เปิดมา นิทานหลอกเด็กไอ้เหี้ย อ่ะ พริสมูรา อู้เอาบาซิสเต็มต้องมาต้องมาต้องมากลาตี้นี่โอเคได้ได้ได้ตัวนี้ชอบอยู่ถือว่าเป็นการสะสมแล้วก็เมดเวลคัมนะ สุดยอดว่ะสีฟ้าทำให้เราประทับใจอืมใช่ อ่ะ เปิดมา Necross Divine Mirror อีกแล้ว Ice อีกแล้ว Magical Android กูจำได้เผื่อโผล่ในไฟดีนะรีวายแม่งเล่นฟื้นไลฟ์พอยรัวๆเดี๋ยวโดนดักซิกเนอร์แก้วิอา Hell yeah motherfucker เออ กูจ่ายเออแล้วกูซื้อมาทำไม สั่งไปแล้วไอ้ห่าถ้าหามึงได้ขนาดนี้กูไม่ต้องสั่งตั้งแต่แรกเอาจริงเลยมันเล่นได้แล้วเนี่ยเป็นเซตแล้วมั้งเออ โอ้โห my god อาจจะไม่เป็นไรผมได้มาเก็บไว้แต่ Droplet นี่ ให้มาดีเกินเอาจริงเว้ยเออสำหรับ Droplet Droplet นี่ยังดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ช่างถึงแม้ว่าปัจจุบันนี่มันจะน่าโง่ไปหน่อยก็ตามเลยแต่ว่าบาง deck มันก็เล่นได้นะเออ เปิดมา Unchained Soul Anguish ตัวหมาแดงเป้าเออ Necross Abathia โอ้โห ดูราคาถูกมากเกือบซื้อมาเก็บ อ่า House Dragon Maid โอเค อู้ Blaster โอเคมังกรกี่ตัวนะเออหนึ่งสองโอเคกูห้าภัย <laughs> คือไอเราชอบมังกรผมถ้าหากว่าได้ monster ของมังกรเยอะๆเนี่ยเราเราจะให้ผ่านนะเออใช่ ไอสัตว์แม่ง Dragon Maid ก็มังกรทั้งแก๊งเลยนี่หว่าแต่ Dragon Maid นี่ออกน้อยจังวะกูว่าทำไมราคาถึงขึ้นนี่เฮียเอาจริงเลยเออ อ่ะ Necross โอ้โห Cavalry Gift มากิสกิ Invoker ตัวเองเป็นเด็กกระโปรงครับอืมใช่แค่นั้นน่ะเออ โอ้โห Call of the Earthbound เยี่ยมใครมันเล่นกันวะ Foxy June ตัวหลักเดินเกมเก็บไว้ครับผมพังนี่สาวสวยกันทั้งนั้นเออ จบแล้ว This is the end ใช่ โอ้จบแล้วจริงเว้ย มันจะมีช่วงนี้เราบ้างไหมนะที่เปิดได้อาร์เธอร์บิลลี่สองตัวติดแต่ซีฟ่าไม่ออกมึงอย่าหวังว่าจะได้เอาจริงไหม Anguish อีกแล้วผม ไทโด อืมครับรู้อยู่หาควายมึงเถิด อ่ะเอ็นนัสแล้วก็ไอ้นะไอ้นี่โอเคไม่เป็นไร เก็บไปเถิดอืม เก็บไปเถิดอืมบอกเลย เปิดมา Spider Shark โอ้โห Absorb Fusion อืมอะไรก็ได้ไม่ใช่มึง อะไรก็ได้ ไอ้ห่าสีฟ้าชนะเหรอวะ เฮ้ย ดีๆนะ เปิดขึ้นมา Ariel เลนเซียโอจบเลย ไม่ ready to go เข้าเซโล คาเมนไลดากุกนั่นเกลือเออ โอ้ Battle Legend เอาจริงไหม Battle of Legend จริงๆใช่ Legend ขอโทษตำนานเกลือแห่งชาติเฮ้ย นี่โครอีแบบอัปเกรด rarity เหรอผมชอบเธอนะเอาจริง มึงชอบเอากับศพเหรอวะ โอ้ จบแล้วอ่ะ การพระเจ้าสามหำเนี่ย อ่า Nurse Dragon Maid โอเคได้อยู่ Advanced Heraldry Art ใบนี้ดีอยู่ ชุบไม่วันเพยอ่ะโคตรโกง เออ อุ้ยนิโคลอิฟเออใช่ ตัวหลักของฟีสมิธอืม ไม่สิตัวตัว Establish เบฮิมัต โอ้จบเลยไม่ต้องเอาละไม่ต้องหวังละจังหวะนี้ เออไม่ไม่ต้องหวังละไม่ต้องหวังละ เหลือเหลือสามเหลือสองซองสุดท้ายมึงไม่ต้องหวังอะไรทั้งสิ้นเนี่ยบอกเลย อ่าดวงครั้งสุดท้ายละเอาจริงแต่ว่าสีฟ้าชนะขาดเพราะว่ามันมันให้โรลี่โหลดกับเราอ่ะคือมีมูลค่ามากที่สุดในนี้แล้ว นะไอสัตว์แม่งมีอีกแล้วอ่ะกูเพิ่งบอกไปแล้วว่าโรงงานมึงตก คิว ซี เห็นไหม ไอสัตว์รอยปิ้นทับไอเหี้ยอ่ะก็ได้ จูแล็กเวโล อ่ะดรอปเลตโอเคไม่เป็นไรพัง Amazing บราเอ๋อ จบแล้วเอาจริงไหมสีสีเหลืองนี่ให้ของแบบนุบๆเลย อ่ะดูดิว่าได้อะไรบ้าง อ่ะซองสุดท้ายเอาจริงไหม Magic must happen now หรือไม่งั้นก็นัด